สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนะครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมบ่าวตุ้ม สลาตันครับผมมานำกัน นั่นครับนั่นครับพูนอยู่ไกลมากปะเนาะครับ ตีไปแล้วครับโอ้ตีไปน้ำนกแม่ ไปแล้ว โค้งขึ้นปึ๊บจับพวกนั้น เอาได้รุ่นพี่น้อง ระยะประมาณ แปดสิบเมตรมาปะเนาะแปดสิบเมตรนี่เนาะเอาลุยลุยลุย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเสียงหน่อยครับตัวนี้ พี่น้อง เสียงหน่อยครับ สลาตัน นับสิบ สิบสองนะครับ ฝนตกนะครับเมื่อคืนผมก็เลยได้ออกมาต่อนกเนาะเพราะว่าช่วงเช้าก็ยังบ่กล้าสะเขานะครับผม อยากนำเขาพี่น้องบ่ค่อยได้มาต่อนกให้เบิ่งปานใด หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตุ้มนะเด้อครับผม แล้วก็หากบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆของบ่าวตุ้มนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆของบ่าวตุ้มนะครับรูประฆังครับผมกดเข้าไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สลาตัน ครับก็ตามแผนเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นละครับมาแต่พุ่นละ บิน ตีมา ข้ามไปจับกุกกิ๊กกุกนี่เนาะพี่น้องเนาะ กลับมาจับกุกนี่ เรียบร้อยครับผมลงมาแถวนี้ก่อน เรียบร้อยครับ